ข้าจะถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ข้ามีอยู่เป็นศาสตร์และเป็นศิลปะ ที่ตกทอดมาจากปู่ของเอง เองจนฝึกฝนจนชำนาญจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเองและครอบครัวรวมทั้งประเทศชาติและสิ่งสำคัญที่สุด มรดกชิ้นนี้ เป็นรากเหง้าของปู่เรา เองจงรักษาไว้ ให้คงงาม
จุดเริ่มต้นนะครับที่ผมได้มามีโอกาสได้เปิดศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมนานาชาติแห่งนี้นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยตอนสมัยเรียนอยู่ที่ราชวินิตนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับถูกคัดเลือกจากเจ็ดคนห้าคนสามคนสองคนเหลือคนเดียวได้เล่นหนุมานนะครับ ทางโรงเรียนราชวินิตเนี่ยจะมีงานราชวินิตร่วมใจนะครับแล้วก็เล่นถวายหน้าพระที่นั่งนะครับ จากจุดนี้เองนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเกิดแรงผลักดันนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลยนะครับก็คือ ซื้อใบสมัครนะครับแล้วก็สอบเข้านะครับกรมศิลปากรนะครับ โชคดีอีกนะครับได้มีโอกาสคัดเลือกนะครับได้ลงปกหนังสือนะครับนิตยสารสนุก ของการบินไทยโดยอาจารย์กลีนะครับวรศิลินนะครับศิลปินแห่งชาติสาขาโขนลิงนะครับได้ทำพิธีครอบเศียรบรมครูลิงหนุมานนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับแอบดูพี่ๆแล้วก็ตามไปเรียนนะครับทั้งศิลปะนะครับการต่อสู้นะครับที่บ้านช่างหล่อนะครับที่ศรีไตรรัตน์สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ได้ไปเรียนกับครูตุ้ยนะครับยอดธงเสนานันท์นะครับเราก็จะได้รู้จักศาสตร์และศิลป์ในศิลปะการต่อสู้ร่วมสอนฉากทหารในการต่อสู้นะครับ ตรงนั้นเลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะศึกษาค้นคว้าเจาะลึกข้อมูลนะครับศิลปะหลากหลาย เราอยากจะมีโรงเรียนเล็กๆนะครับที่จะอนุรักษ์ในสิ่งที่เราเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมาก็ได้รับการสนับสนุนนะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับจากบริษัทหัสดินกรุ๊ปจนได้มีวันนี้นะครับที่เราได้เปิดศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมนานาชาติขึ้นที่แห่งนี้ครับ ศูนย์อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมก็แบ่งโซนออกไว้หลายโซนนะครับดังนี้ ห้องบรมครูยานสยามเนี่ยนะครับเราก็ได้เชิญนะครับ เศียรนะครับบรมครูทั้งหนึ่งร้อยแปดนะครับเป็นอัตลักษณ์นะครับทั้งเทพนะครับทั้งฤาษีนะครับ ทั้งครูบาอาจารย์เนี่ยหลากหลายนะครับ เพราะว่าทุกเศียรเนี่ย นะครับเราทำใหม่หมดเลยนะครับเราขึ้นบล็อกนะครับอัญเชิญมวลสารนะครับเช่นเศียรพ่อแก่นะครับทางเราเนี่ยนะครับจัดทำแบบหลับตานะครับแล้วก็ยิ้มที่อื่นส่วนใหญ่เขาลืมตานะครับของเราเนี่ยจัดหลับตาท่านมีความสุขมากนะครับ เศียรปู่เสือซึ่งทำบล็อกนี้ถือว่าน่าจะสวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็เศียรพญานาคนะครับซึ่งตอนทำเนี่ยนะครับเราม้วนหางนะครับพญานาคมีพญานาคขึ้นมาดีไซน์มาใหม่นะครับเศียรนี้ก็สวยมากๆนะครับ นะครับแล้วก็ในอีกหนึ่งพื้นที่นะครับโซนลักกาสยามแต่ที่นำเสนอเนี่ยเป็นไก่เจ้าเลี้ยงนะครับในพระมหากษัตริย์ของไทยเราเนี่ยเกือบทุกพระองค์เนี่ยที่เป็นกษัตริย์ชาตินักรบเนี่ยนะครับเมื่อเสร็จศึกสงครามนะครับก็เขาเรียกว่าตีไก่กัดปลาทั้งพระมหากษัตริย์ทั้งทหารก็จะมีไก่ แต่ไก่ระกาสยามนั่นหมายความว่าเป็นไก่ในอุดมทัศนีอัตลักษณ์ของไก่เนี่ยตามพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นๆนะครับเราเชิญนะครับตั้งแต่ไก่พระปฐมบรมกษัตริย์นะครับไก่พระพรหมมหาราชนะครับเมื่อพูดถึงพระพรหมมหาราชบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นไก่พระเมงลายนะครับเป็นไก่สมเด็จพระนเรศวรนะครับเป็นไก่สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเป็นไก่พระพุทธเจ้าเสือเป็นไก่พญาพิชัยมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับซึ่งจริงๆคนเลี้ยงไก่ชนเองบางทีอาจจะยังไม่เคยเห็น ตัวจริงๆของไก่สายพันธุ์เหล่านี้เลยก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเราเรียกว่ามัจฉาสยามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปลากัดนะครับทั้งสีสันนะครับทั้ง ความสวยงามนะครับของปลากัดและปัจจุบันนะครับทางปลากัดได้ถูกพัฒนานะครับได้ถูกยกฐานะนะครับให้ขึ้นไปเป็นสัตว์น้ำประจำชาตินะครับทางศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมนานาชาติตรงนี้ก็เลยได้จัดตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ เราได้จัดสร้างนะครับพญาเพชรภัทรสัตตนาคราชนะครับเพราะว่าบริเวณที่เราตั้งศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมนานาชาติเนี่ยบริเวณนี้นะครับ ในอดีตนะครับเป็นโยนกนาคนคร แล้วก็พญาเพชรภัทรสัตตนาคราชหรือเป็นบุตร องค์เดียวของพญาอนันตนาคราชนะครับซึ่ง ดูแลนะครับเป็นบริวารของพระวิษณุนะครับอยู่ที่เกษตรสมุทรเราจึง จัดสร้างอยู่ในศูนย์วัฒนธรรมนานาชาติแห่งนี้อีกด้วย นาฏสยามนะครับหรือนาฏสยามนะครับศิวะนาฏราชนะครับเรียกว่าราชาแห่งการไล่ลำนะครับนาฏสยามคือเป็นการรวบรวมนะครับถึงศิลปะวัฒนธรรมนาฏศิลป์ดนตรีโขนนะครับหรือศิลปะทางพื้นบ้านของทั้งสี่ภาคตรงนี้ยังรวมไปถึงศิลปะนะครับของชาติพันธุ์ทั้งสิบชาติพันธุ์นะครับแล้วก็รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านเรามารวบรวมอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมนานาชาติที่นี่เลยครับ อีกหนึ่งการอนุรักษ์ของเรานะครับเรียกว่าสยามวรยุทธ์นะครับด้วยใช้ยุทธวิธีการใช้ร่างกายเป็นอาวุธนะครับได้แก่หัว มือเท้าเข่าศอกนะครับก็จะมีตั้งแต่ปฐมยุทธนะครับการรู้เรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับให้คนไทยปลูกจิตสำนึกรักชาตินะครับก็ได้นะครับเรียนเชิญบรมครูมวยไทยนะครับถือว่าเป็นบรมครูมวยไทยเบอร์หนึ่งของคนไทยและของทั้งโลกนะครับอาจารย์เสน่ห์ทับทิมทองนะครับก็ท่านเป็นที่ปรึกษานะครับในสยามวรยุทธ์นะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับในบริเวณศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับที่เราได้ตั้งใจนะครับรวบรวมครูบาอาจารย์นะครับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ยังจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับตรงนี้อยู่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับที่เกาะช้างนะครับแม่สายทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการ ช่วยกันนะครับปลุกกระแส ความเป็นไทย ให้ดังไกลระดับโลก แล้วก็เชิญชวนนะครับ พี่น้องพ่อแม่คนไทยนะครับมาร่วมกันอนุรักษ์นะครับแล้วก็มาสืบสานนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมดีๆนะครับของชาติไทยนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมนานาชาติ ที่นี่ครับ